นที่ชื่อว่าทีวีแชมเปี้ยนคุณมนัสคุณกวีพันธ์ก็น่าจะเคยดูเนาะ
ครับ ชอบชอบชอบดู
จำเสียงพากย์
ครับ
หลังจากนั้นเด็กชายเคอิโงะก็เข้าไปอะไรเงี้ยเสียงพากย์เขาเอกลักษณ์มาก
ใช่แล้วก็จะมีอะไรแข่งขันกันแปลกๆจะแปลกตลอดแล้วรายการทีวีแชมเปี้ยนเขาสนใจเรื่องของจรวดแรงดันน้ำที่เยาวชนไทยผลิตขึ้น
ครับ
ครับ
อืม
เขาก็เลยมาถ่ายทำในเมืองไทยที่พัทยานะคะแต่ว่าทีวีแชมเปี้ยนมาเขาก็ไม่เป็นจรวดแรงดันน้ำปกติแบบเล็กๆแบบขวดน้ำเขาทำใหญ่แบบนี้เลยค่ะ
ต้องพิเศษหน่อย
พิเศษแบบคนเข้าไปอยู่ข้างในได้แล้วเขาก็ให้พิธีกรเป็นพิธีกรภาคสนามชื่อว่านายเทตซูโร่เตกาวะอายุ สี่สิบห้า ปีชาวญี่ปุ่นเขาเป็นดารานักแสดงตลกแล้วก็เป็นพิธีกรภาคสนามของรายการทีวีแชมเปี้ยนเข้าไปอยู่ตรงทรงจรวดนะคะตรง
ครับ
เอาขึ้นไปด้วย
เข้าไปอยู่ในนั้น
ก็เขมสรจะอธิบายว่าใช้ตัวคนเนี่ยแทนลูกกระสุน
เออ
แทนลูกกระสุนใช่ค่ะไปอยู่ข้างในของของจรวดแล้ว
อ่า แล้วก็ยิงออกมานี่นะโอ้โ
ยิงออกไป
เออ
ห
แล้วก็ยิงออกไปเขาบอกว่ายิงออกไปเนี่ยประสบความสำเร็จไปไกลถึง สี่จุดห้า เมตรแต่พิธีกรเนี่ยกระเด็นออกมา
โอ้โ
กระ
แรง
ห
เด็นออกมา
แรงอัดใช่ไหม
แล้วก็กระแทกกับน้ำเขาข้อเท้าเขาเนี่ยเจ็บมากแล้วก็มีบาดแผลถลอกตามตัวก็ต้องส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา
อืม
แล้วก็จรวดแรงดันน้ำที่มีคนเข้าไปอยู่ได้เนี่ยนะคะก็มีนักศึกษาร่วมกับอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตธัญบุรีสร้างขึ้นแต่เขาบอกว่าเขาดูแลในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของ safety อย่างดีนะแต่ด้วยความที่แรงกระแทกมันค่อนข้างเยอะแล้วพอเวลาพิธีกรไปอยู่ตรงจรวดเนี่ยพอกระแทกไปก็กระเด็นออกมา
อืม ฮะ จะทำเหมือนในหนังอะที่เอาคนไปอยู่ในปืน
อืม
อืม
ใหญ่แล้วก็ยิงออกไปได้อย่างนั้นนะ
ใช่
อืม
ก็ผิดพลาดเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
อ่า